เรียนประธานสภาที่เคารพผมณธีภัสร์ กุลเศรษฐสิทธิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับ จากการที่ร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมของพรรคก้าวไกลได้ถูกคณะรัฐมนตรีอุ้มเพื่อไปศึกษานานถึงสามสิบถึงหกสิบวันนะครับวันนี้พรบสมรสเท่าเทียมได้กลับเข้าสู่สภาอีกครั้งพร้อมด้วยความเห็นจากหน่วยงานต่างๆ ผมขอขอบคุณนะครับที่เกือบทุกหน่วยงานให้ความสำคัญกับผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศและเห็นด้วยกับพรบสมรสเท่าเทียม แม้แต่เรื่องงบประมาณที่เป็นเรื่องที่เป็นความกังวลของหลายๆท่านนะครับสำนักงบประมาณเองก็ได้ยืนยันว่า มีงบประมาณเพียงพอที่จะดำเนินการได้ ท่านประธานครับ ผมเห็นเพียงจะมีแต่กฤษฎีกาเท่านั้นแหละครับที่ไม่เห็นชอบอย่างชัดเจนและสนับสนุนให้ใช้พรบคู่ชีวิต โดยอ้างจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเหยียดเพศเอามาใช้ และผมก็เห็นว่า ทางกฤษฎีกาอ้างหลักความเสมอภาคไว้ผมก็เลยอยากจะถามว่า อะไรคือความแตกต่างที่ทำให้คู่รักเพศเดียวกันต้องแยกใช้กฎหมายคนละฉบับกับคู่รักชายหญิงครับ ท่านประธานครับ เรื่องความเสมอภาคซึ่งตามหลักการแล้วเราจะต้องปฏิบัติต่อสิ่งที่มีสาระสำคัญให้เหมือนกัน และปฏิบัติต่อสิ่งที่มีสาระสำคัญต่างกัน ให้ต่างกัน แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครตอบผมอย่างมีเหตุผลได้เลยครับว่า ความต่างจนที่ต้องทำให้ใช้กฎหมายคนละฉบับนั้นคืออะไร หากท่านจะอ้างว่าต่างกันที่เพศหรือจารีตประเพณี ถ้าเป็นเหตุผลนี้นะครับผมอยากให้ท่านดูคำวินิจฉัยของศาล รัฐธรรมนูญของเยอรมันครับ ซึ่งได้มีคำตัดสินได้อย่างน่าสนใจว่ามีคำตัดสินเกี่ยวกับกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับน่าสนใจนะครับว่าเหตุผลที่สำคัญในให้มีการปฏิบัติที่แตกต่างระหว่างเพศจะมีได้เมื่อเราคำนึงถึงความแตกต่างในทางกายภาพ แต่หากเป็นการกล่าวอ้างเหตุผลในทางประเพณีวัฒนธรรมเพียงอย่างเดียวมันไม่เพียงพอที่จะตัดสินให้ปฏิบัติแตกต่างได้ ดังนั้นหากไม่มีความแตกต่างในด้านกายภาพและแตกต่างเพียงในทางจารีตประเพณีวัฒนธรรมเพียงอย่างเดียวมันไม่พอครับ ที่เราจะตัดสินให้มีการปฏิบัติที่แตกต่างกัน จากการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญของประเทศที่พัฒนาแล้วอนุมานได้ว่าคู่รักเพศเดียวกันไม่ได้มีสาระสำคัญต่างจากคู่รักชายหญิงจึงไม่มีความจำเป็นอย่างใดเลยที่จะต้องใช้กฎหมายแยกกันครับ นอกจากนั้นกฤษฎีกาก็ยังอ้างอีกว่าครับได้ศึกษากฎหมายมาแล้วหลายประเทศ ผมไม่ทราบว่าท่านได้ศึกษาอย่างละเอียดหรือไม่นะครับแต่ถ้าท่านได้ศึกษาอย่างละเอียดท่านจะทราบว่าพรบคู่ชีวิตของต่างประเทศส่วนใหญ่เปิดโอกาสให้คนทุกเพศจดได้และเป็นการใช้ก็เป็นเพียงทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากจะผูกมัดถึงขั้นสมรสเท่านั้น ไม่สามารถมาแทนสมรสเท่าเทียมได้ครับ และหากท่านได้ศึกษาลึกลงไปอีกนะครับ ท่านก็จะทราบว่าในประเทศออสเตรียศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินว่าพรบคู่ชีวิตขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะสร้างความไม่เท่าเทียมระหว่างคู่รักชายหญิง กับคู่รักเพศเดียวกัน ถึงแม้ว่าพรบคู่ชีวิตจะได้ให้สิทธิ์หลายประการที่เหมือนกับการสมรสแล้วก็ตาม และจากคำวินิจฉัยนี้ทำให้ประเทศออสเตรียต้องแก้กฎหมายให้เป็นสมรสเท่าเทียมครับ และท่านประธานเชื่อไหมครับว่าปีที่ประเทศออสเตรียมีสมรสเท่าเทียมมีคนมาจดทะเบียนสมรสถึงแปดร้อยหกสิบคู่มากกว่าจดทะเบียนคู่ชีวิตถึงแปดเท่าแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วครับว่าประชาประชาชนต้องการเป็นคู่ชีวิตต้องการเป็นคู่สมรสครับไม่ใช่คู่ชีวิต ท่านประธานครับพรบคู่ชีวิตแก้ไปแก้มาหลายรอบแล้ว ค่อยๆแก้ค่อยๆเพิ่มสิทธิ์ให้มาทีละนิด กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศออกมาเรียกร้องสิทธิ์ทีนึงก็เพิ่มให้เขาทีนึง แบบนี้เหมือนท่านมองกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ เป็นพลเมืองชั้นสองเลยนะครับ และไม่ว่าจะแก้สักกี่ครั้งมันก็ไม่มีวันเท่ากันครับเพราะว่าคู่ชีวิตมันไม่ใช่คู่สมรสไงครับ ท่านประธานอาจจะคิดว่าการมีพรบคู่ชีวิตก็เพียงพอแล้วใกล้เคียงกับการสมรสมากๆแล้ว แต่หากท่านประธานเป็นพวกเขา ท่านประธานจะต้องการแค่ความใกล้เคียงไหมครับ ท่านประธานครับ แล้วถ้าวันนี้เราจะยังดึงดันใช้พรบคู่ชีวิตไปก่อนแล้วค่อยไปแก้เป็นสมรสเท่าเทียมทีหลัง ท่านประธานทราบไหมครับว่าเราจะสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจไปเท่าไหร่ ผมจะยกตัวอย่างประเทศออสเตรเลียให้ฟังครับ ประเทศอย่างออสเตรเลียเองก็เพิ่งมีกฎหมายมารองรับสมรสเท่าเทียมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และถ้าเราลองไปดูรายละเอียดจะพบว่าในปี สองพันสิบหก คู่รักเพศเดียวกันชาวออสเตรเลียเดินทางไปจดทะเบียนสมรสในประเทศใกล้เคียงอย่างนิวซีแลนด์ซึ่งมีสมรสเท่าเทียมมาก่อนมีปริมาณมากถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนคู่รักต่างชาติเพศเดียวกัน รองลงมาก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างจีนนะครับ ส่งผลให้เศรษฐกิจของนิวซีแลนด์อย่างดีขึ้นอย่างมากนะครับจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการแต่งงานเช่นการท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารหรือร้านขายดอกไม้ และความล่าช้าของออสเตรเลียนี้เองส่งผลเสียไม่น้อยครับ เพราะกลุ่มธนาคารออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ได้รายงานว่าในปีนั้นออสเตรเลียเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับนิวซีแลนด์ไปถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทครับ และเช่นเดียวกันครับท่านประธานหากประเทศไทยมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมเราก็จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาสมรสและท่องเที่ยวในไทย ลองคิดว่าแค่เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศจากประเทศเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับเราก็จะมีรายได้เพิ่มสูงขึ้นถึง หกหมื่น ล้านบาทต่อปีครับ รัฐบาลจะไปหาเงินตรงนี้มาชดเชยจากไหนครับหากไม่ยอมรับพรบสมรสเท่าเทียม นอกจากผลกระทบโดยรวมที่จะเกิดจากประเทศแล้วหากรัฐบาลยังคงสร้างภาพลวงลวงตาโดยที่จะให้ใช้พรบคู่ชีวิตให้สิทธิ์แบบครึ่งครึ่งกลางๆก็จะทำให้ภาคเอกชนไม่กล้าให้สิทธิ์คู่รักเพศเดียวกันเท่ากับคู่รัก ชายหญิงส่งผลให้คู่รักเพศเดียวกันถูกเลือกปฏิบัติจากภาคเอกชนครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่า ทุกวันนี้ ขออนุญาต สไลด์ต่อไปด้วยครับ ท่านประธานครับทราบไหมครับว่าทุกวันนี้การเป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศในประเทศไทยนั้นต้องมีต้นทุนที่สูงขนาดไหน แค่จะซื้อบ้านสักหลังร่วมกับคนรัก ก็ต้องมีฐานเงินเดือนที่เยอะกว่าคู่รักชายหญิงอนุมัติก็ยากกว่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับดอกเบี้ยก็ต้องเสียสูงกว่า ผมยกตัวอย่างการให้สินเชื่อธนาคารแห่งหนึ่งนะครับในการซื้อบ้านคู่รักเพศเดียวกันจะต้องเสียดอกเบี้ยสูงถึง เจ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่คู่รักชายหญิงเสียเพียง ห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วต้องจ่ายดอกเบี้ยมากกว่าถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทสำหรับบ้านราคา สามล้านบาท ซื้อรถได้คันหนึ่งเลยนะครับท่านประธาน ต้นทุนที่สูงกว่าทั้งหมดนี้เพียงแค่พวกเขาไม่ได้เป็นคู่สมรสกันเท่านั้นครับ ท่านประธานครับ จากที่ผมได้กล่าวมันทั้งหมด ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะไม่รับ ร่างพรบสมรสเท่าเทียม และผลักให้กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศไปใช้พรบคู่ชีวิตซึ่งพรบคู่ชีวิตทั้งสองฉบับไม่ทำให้กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศสามารถเป็นคู่สมรสได้ ผมเชื่อว่าเราทุกคนในนี้ รู้อยู่แก่ใจครับว่ามันไม่เท่ากัน หากพวกเราเป็นผู้แทนราษฎร แล้วยังลิดรอนสิทธิของประชาชน เราจะมาเป็นผู้แทนราษฎรกันทำไมครับ การโหวตของทุกท่านในวันนี้จะทำให้เห็นว่าท่านเห็นกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศเป็นคนเหมือนกับพวกท่านหรือเป็นได้แค่เพียงพลเมืองชั้นสอง และวันนี้ประชาชนจะจดจำครับว่า ใครโหวตแบบไหน และใครทำอะไรเพื่อพวกเขาบ้างครับ ขอบคุณครับ